สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ ณัฐมีรถเข้าใหม่1คันนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถปีใหม่ราคาไม่แรงนะคะ เป็นคันนี้เลยนะกับรถ Suzuki Ciaz 1.2 GL นะคะ คันนี้เป็นรถปี 17.18 นะคะ สีเทาดำสวยๆเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 7กไก่ขไข่ 5934 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ โคมไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆใสๆนะคะคันนี้ ในส่วนของล้อนะคะ จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ เป็นล้อเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ สวยๆ คันนี้ยางเป็นยางปี 2021 นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะ เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยสดๆร้อนๆนะคะ ไฟเลี้ยวจะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มือจับประตูทั้ง 4 ด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ จะติดในส่วนของคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้มีติดอยู่ด้านข้างกระจกเลยนะคะ ในส่วนของภายในรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำนะ มือจับประตูด้านในนะคะ ลูกค้ามือจับประตูด้านในจะเป็นสีดำ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน นี่เลยนะคะเลขไมล์ของรถคันนี้อยู่เพียง 58,874 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำให้ด้วยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลมแอร์เนี่ยออกมาเย็นๆเลยนะคะ อันนี้คือรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้า รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ นัดมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะคะฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนนะคะ มีติดทองมาเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้า ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะ เบาะใหม่ๆสวยๆไม่มีรอยฉีกรอยขาดไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะ เบาะผ้านะคะ ข้อดีก็คือระบายอากาศได้ดีนะคะ ลูกค้า หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์นะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ลูกค้า คัดเกรด A คัดคุณภาพให้ทุกคันนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้าห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆ นั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ แล้วก็ตรงเบาะนะคะเขาหุ้มพลาสติกมาให้เฉยๆนะคะ ลูกค้าหุ้มหนังไม่ใช่หุ้มพลาสติก หุ้มหนังมาให้นะคะ จะเอาออกก็ได้นะ แล้วก็มีในส่วนของที่พักแขนนะคะ ตรงกลางดึงลงมาได้เลย เป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ คันนี้นะคะ ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ราคาไม่แรงด้วยใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้นะ ไฟท้ายดีไซน์มาให้สวยงามนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 2 จุดนะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาแล้วนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างๆกันเลยนะ บรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆนะคะ ลูกค้า ด้านล่างนะคะ คันนี้จะไม่มีล้ออะไหล่นะคะ จะเป็นชุดซ่อมยางแทนนะคะ บอดี้ด้านล่างเดิมๆ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ รถไม่เคยจมน้ำนะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ หัวน็อตด้านหลังเดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงบอดี้ด้านหลังนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะคะ ลูกค้า น้ำมันนะคะ เติม E20 ได้นะคะ แก๊สโซฮอล์นะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทค้าขายธุรกิจส่วนตัวนะคะ ขับแก๊ปขายลอตเตอรี่นะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ กระจกหน้านะคะเดิมๆนะคะ ลูกค้ามีโลโก้ ซูซูกิติดอยู่นะคะ ใครที่สนใจอย่าลืมนะคะ เบอร์โทรนัดติดต่อเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ 1,200 ซีซี 91 แรงม้านะคะ ลูกค้าภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆสวยๆนะคะ ตรวจสอบประวัติได้นะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ การันตีให้เลยนะคะคันหน้านะคะคันหน้าเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานเนี่ยเห็นเด่นชัดเลยนะคะ รอยซีลเดิมๆนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ คันนี้โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมสวยๆเลยนะคะ เป็นรถอีโก้คาร์นะคะ ราคาเบาๆประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะห้ามพลาดเลยนะ คันนี้นะคะ Suzuki Ciaz 1.2 GL ปี 17.18 นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สีเทาดำนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยเบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงกันได้เลยนะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ